สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ อี พี หกร้อยสิบสาม ค่ะ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ค่ะ เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดจ้ะ หนึ่งชุดวันนี้น้องมี สามสิบ รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทนะคะสามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆค่ะถ้ารับสองรายการ ห้าร้อย บาทจ้ะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีค่ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ หนึ่งวันน้องมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันพฤหัสเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งนะคะ เก่าสวยจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นสมเด็จวัดปากน้ำจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ พร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขา สมเด็จวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ พระของขวัญสมเด็จวัดปากน้ำจ้ะ รายการที่สองนะคะ เพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามหลวงปู่สวงค่ะ หลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งจ้ะ เทวดาเล่นดินค่ะพี่ขา หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ ศรีสะเกษจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ พระครูวิสัยโสพลนะคะ ปีศูนย์แปดจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่หกหลวงพ่อปานวัดคลองด่านจ้ะ ปีศูนย์แปดค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะ รายการที่หกจ้ะ ด้านหลังนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พญาเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะพี่ขารายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นพระลีลาจ้ะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ รายการที่แปดจ้ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขาเนื้อเงาๆแบบนี้เลยจ้ะ พระลีลาวัดกำแพงนะคะ รายการที่แปดจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะพี่ๆค่ะรายการที่เก้าหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจ้ะ เหรียญสภาพเก่านะคะมีเลี่ยมขอบข้างจ้ะหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะรายการที่เก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆค่ะรายการที่สิบหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ๆค่ะพร้อมใช้งานจ้ะ รายการที่สิบนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะ รายการที่สิบค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางจ้ะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางจ้ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะสิบสองเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ พระปิดตารายการที่สิบสองนะคะของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะพี่ๆขารายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะสิบสามหลวงปู่หมุนจ้ะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโรนะคะรายการที่ สิบสามจ้ะ หมุนเงินหมุนทองนะคะพี่ขาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ศรีสะเกษค่ะพี่ขารายการที่ สิบสามนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่จ้ะ สิบสี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดท่าแซะจ้ะ หลังยันนูนแบบนี้เลยนะคะพี่ขาพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดท่าแซะจ้ะรายการที่ สิบสี่นะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าจ้ะ สิบห้า เหรียญสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ สี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ สิบห้า นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบหกจ้ะ สิบหก เป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ หลังยันสี่จ้ะ ปีสองสี่หกเจ็ดกับพี่ขาฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ รายการที่ สิบหก นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ สิบเจ็ด เป็นลูกอมหลวงปู่ทิมจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานกับพี่ขาลูกอมหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกจ้ะ วัดระหารไร่ระยองนะคะ ลูกอมหลวงปู่ทิมจ้ะ มีรอยจานกับพี่พี่ขารายการที่ รายการที่ สิบเจ็ด นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สิบแปด ค่ะพี่พี่ขา สิบแปด เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายนะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่ สิบแปด ค่ะพี่พี่ขา เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ สิบแปด จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบเก้า ค่ะพี่พี่ขา สิบเก้า หลวงปู่แสนจ้ะ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะคะ ศรีสะเกษจ้ะ แสนมั่งมีนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษจ้ะ หลวงปู่แสนรายการที่ สิบเก้า นะคะ พี่พี่ขารายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ เป็นพระหูยานจ้ะ พระร่วงนั่งหูยานนะคะ รายการที่ ยี่สิบ ค่ะพี่พี่ขา เป็นเนื้อชินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ รายการที่ ยี่สิบ ค่ะพี่พี่ขา พระร่วงนั่งหูยานจ้ะ รายการที่ ยี่สิบ นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่พี่ขา รายการที่ ยี่สิบ นะคะ สามร้อย บาทจ้ะ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ขาถ้ารับสองรายการ ห้าร้อย บาทจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง เป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสจ้ะ พร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขา เป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง จ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่ๆขาพร้อมใช้งานนะคะ รายการที่ยี่สิบสองจ้ะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะปีสองสี่แปดสี่จ้ะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ รายการที่ยี่สิบสามจ้ะลาผลภูลทวีนะคะหลวงพ่อคงรายการที่ยี่สิบสามจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่เป็นเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ เสมาหลวงปู่เอี่ยมรายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทับค่ะ หลวงพ่อทับวัดอนงคารามนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทับจ้ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะยี่สิบหกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อคูณรายการที่ยี่สิบหกนะคะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ค่ะยี่สิบแปดเป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีจ้ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เก่าสวยค่ะพี่ขา รายการที่ยี่สิบแปดจ้ะพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีนะคะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าจ้ะ หลวงพ่อโบสถ์น้อยรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่พี่ขา รายการต่อไปรายการที่สามสิบค่ะสามสิบเป็นสมเด็จบางขุนพรหมค่ะ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สายญาติค่ะพี่ขา รายการที่สามสิบนะคะ สมเด็จบางขุนพรหมจ้ะ พิมพ์สายญาติค่ะพี่ขารายการที่สามสิบนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆขา โอเคค่ะ แล้วก็รายการต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ พิเศษหนึ่งหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ ปีสองสี่หกเก้าจ้ะ เป็นเนื้อเงินค่ะพี่ๆขามาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ ปีสองสี่หกเก้าค่ะ หลวงพ่อกลั่นพิมพ์ขอเบ็ดค่ะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ พิเศษหนึ่งหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ เป็นเนื้อเงินค่ะพี่ๆขา พิมพ์ขอเบ็ดจ้ะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่ง ห้าร้อยบาทจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ พิเศษสองเป็นสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นค่ะพี่ๆขามาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะพี่ๆขาพิมพ์เจ็ดชั้นจ้ะ มาพร้อมกล่องนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขา สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ รายการพิเศษรายการที่สองค่ะพี่ๆขาห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ จ้ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็น้องมีรายการพิเศษมาให้พี่ๆได้รับชมเพิ่มอีกสองรายการนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ